สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกในการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ สร้างโบสถ์วัดเขาพระจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม โดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็ได้รับการปลุกเสกจากวัดปากน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็จึงนำมาให้หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐท่านปลุกเสกอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งวาระนะครับผม โดยรูปแบบเหรียญนะครับ รูปทรงรวมถึงพิมพ์หรือว่ารูปแบบต่างๆนะครับ จะเหมือนเหรียญถวายภัตตาหารที่ออกปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับผมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวอักษรด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นเหรียญถวายภัตตาหารตรงนี้ก็จะเขียนว่าถวายภัตตาหารนะครับผม โดยเหรียญถวายภัตตาหารนะครับ ก็จะหลักแสนหลักหลายๆแสนเลยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับผมที่หายากของหลวงพ่อสดนะครับผม ก็สามารถใช้เหรียญรุ่นนี้แทนได้นะครับผม เหรียญหลวงพ่อสดปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผมออกวัด เขาพระนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยจะมีการแบ่งแยกบล็อกเล่นก็คือจะเป็นบล็อกทอขีดก็คือทอทหารขีดใช่ไหมครับบล็อกทอขีดบล็อกยันทะลุบล็อกธรรมดานะครับผมเหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยก็จะเป็นบล็อกนิยมก็คือจะเป็นบล็อกทอขีด นะครับเห็นไหมครับใต้ทอทหาร จะมีเป็นสามเหลี่ยมนูนแล้วก็เป็นเส้นแตกเห็นไหมครับทอขีด หลังยันทะลุ นะครับ เห็นไหมครับจะมีแท่งด้านล่างนะครับแล้วก็มีเส้นวิ่งทะลุเข้าไปในวงกลมนะครับผมแล้วก็ถามว่ามีบล็อกทอแตกเฉยๆไหมบล็อกทอขีดเฉยๆไหมมีนะครับผมแล้วก็บล็อกยันทะลุเฉยๆก็มีแต่อันนี้ก็คือจะเป็นบล็อกนิยมเลยก็คือทอขีดอ่าทอขีดแล้วก็หลังยันทะลุนะครับนี่ครับเห็นไหมครับแท่งนี้นะครับจะมีเส้นทะลุเข้าไป นี่ แล้วก็ทอขีดนะครับ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้ากันก่อนนะครับผมจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับนะครับความคมชัดของใบหน้านะครับผมดูมิติของเหรียญนะครับ นะครับด้านใต้เป็นสันคมชัดมีมิตินูนเด่นนะครับผมใบหน้าตัวอักษรนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาส่องที่ใบหน้าของหลวงพ่อก่อนนะครับผม นะครับจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับเบ้าตาลึกคมชัดนะครับ เส้นหน้าผากร่องแก้มต่างๆนะครับผม สังเกตทางหูขวา ด้านขวาเห็นไหมครับ ใต้หูขวาจะมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกวิ่งมาชนกับสังกติ นะครับ เส้นแตกนูนอ่าเนี่ยครับ ร่องแก้มลึกๆนะครับผม บริเวณคางซ้ายมือของเราจะมีก้อนเนื้อ เห็นไหมครับเป็นจุดกลมนะครับนี่ครับ บริเวณใบหน้าของท่านนะครับผม กลมนูนนะครับถ้าท่านใดไม่เคยเห็นหน้าของหลวงพ่อสดเนี่ยสามารถเสิร์ช Google แล้วก็นำรูปมาเทียบได้นะครับท่านจะมีก้อนเนื้อเนี่ยทางด้าน ใบหน้าทางด้านขวามือของท่านนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นเหรียญก็คือทางด้านซ้ายมือเราเห็นไหมครับก้อนเนื้อ กลมนูนนะครับผม เบ้าตาลึกคมชัดนะครับร่องแก้มเห็นไหมครับมีมิติคมชัดนะครับผม เลื่อนลงมาดูที่เส้นคอ ลึกคมชัดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านในเส้นคอตรงนี้ครับตรงกระดูกไหปลาร้าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นขีดสองเส้น เหมือนเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมครับที่วิ่งมาชนกับกระดูกไหปลาร้านะครับเป็นเส้นขีดหนึ่งสองเส้นตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นเส้นขีดสองเส้นบริเวณ ในร่องกระดูกไหปลาร้าครับวิ่งมาชนไหปลาร้าตรงนี้นี่แล้วก็เส้นคอ คมชัดนะครับผม ริ้วจีวรตั้งเป็นสันคมชัด รวมถึงเห็นไหมครับเส้นสังกติ ก็จะตั้งเป็นสันมีมิติลึกแบบนี้นะครับ นี่ครับบริเวณฐานของหลวงพ่อเห็นไหมครับ ก็ตั้งคมปลายแหลม ตรงสังกติก็จะนูนเด่นแล้วก็มีความลึกแบบนี้นะครับ บ่าหรือว่าไหล่ทางด้านขวามือของเรานะครับก็จะตั้งเป็นสันนะครับแล้วก็ slope นิดหนึ่งนะครับจะมีมิติ slope ตรงนี้นะครับ นี่มิติ slope นิดหนึ่งนะครับผมอ่าเห็นไหมถ้าเราเลียงเอียงดูครับ แล้วก็สังกติเนี่ยก็จะมีเส้นวิ่งหลายๆเส้นนะครับ นะครับเส้นวิ่งเป็นริ้วๆหลายๆเส้นนะครับผม มาดูตัวอักษรด้านบนนะครับตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับพระมงคลเทพมุนีบล็อกทอขีดก็คือใต้ทอทหารนะครับ จะมีนูนเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีเส้นแตกออกมานะครับนี่ พื้นเหรียญแน่นตึงนะครับผมจุดไข่ปลารอบๆเนี่ยก็กลมนูนมนคมชัดนะครับขอบตั้งเป็นสันมน นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เป็นปีลึกแล้วก็ได้หลวงพ่อแดงปลุกเสกด้วยนะครับ นี่ ริ้วจีวรคมชัดตัวองค์หลวงพ่อมีมิติคมชัดนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ หลังยันทะลุก็นี่ครับแท่งนี้นะครับผม เห็นไหมครับมีเส้นทะลุเข้าไปในวงกลมนะครับ นี่ เริ่มดูที่หูเหรียญนะครับหูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับผมแล้วก็คีบปิ้นที่เกิดจากการตัดเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือเรา ก็จะตั้งเป็นสันแบบนี้เลยนะครับนี่มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเลย เห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือนี่ เส้นกระแสเหรียญเราตะแคงดูนิดนึงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม นี่ครับเป็นเส้นขนแมววิ่งออกไปนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ ตัวอักษรด้านหลังคมชัด ที่ระลึกในงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับผม สร้างโบสถ์วัดเขาพระจังหวัดเพชรบุรีนะครับเห็นไหมครับดูการเขียนเพชรบุรีสมัยก่อน นี่ครับ ตัวอักขระรวมถึงตัวยันด้านในนะครับผม คมชัดนะครับ มีมิติ เส้นนูนมนนะครับ นี่ครับ ยันทะลุ นี่ แล้วก็ขอบตัดนะครับผมขอบตัดก็จะเป็นการตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปตัวฟันตัดก็จะเป็นขีดเป็นร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบตัดทางด้านซ้ายมือเราครับ อีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นะครับตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผมบริเวณสักช่วงกลางเหรียญนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นร่องเป็นขีด ถี่ๆเห็นไหมครับ สักประมาณช่วงพอผ่านนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นร่องเป็นขีด เหมือนฟันหนูนะครับเนี่ยถี่ๆครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเห็นไหมครับนะครับ สักประมาณช่วงกลางเหรียญนะครับผม นะครับเป็นร่องเป็นขีดถี่ๆแบบนี้นะครับชิดๆกัน นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับเป็นบล็อกนิยมก็คือบล็อก ทอขีดนะครับ หลังยันทะลุนะครับผมที่ระลึกในงานทอดผ้าป่านะครับวัด วัดเขาพระนะครับจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ